ตัว Projector ราคาต่ำกว่า 5,000 บาทมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสอบถามว่าตัว Projector ราคาต่ำกว่า 5,000 บาทมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Projector ขนาดเลนส์ 2.5 นิ้วนะครับ ตัวฐานเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัว cut off ข้างในเนี่ยมันจะเป็น metal ธรรมดานะครับ ตัวมอเตอร์ตรงนี้จะเล็กหน่อยนะฮะ แล้วก็จะใช้เป็นขั้วหลอด H1 นะครับเป็นอยู่ที่ 35 วัตต์ ค่า K ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเน้นใช้งานผมแนะนำไม่เกิน 6,000K นะครับ ในส่วนของตัว 3 นิ้วนะครับ ตัว 3 นิ้วเนี่ยตัวหน้าเลนส์จะใหญ่กว่านะครับ ตัวชิ้นกลางตัวนี้นะครับจะเป็น metal แล้วนะครับ ตัวมอเตอร์ข้างในนี้นะครับจะขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัว cut off นะครับเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะให้แสงที่กว้างกว่านะครับ เพราะเป็นขนาดเลนส์3นิ้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ทุกตัวนี้พร้อมวงแหวนหมดเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว Hella V2 นะครับเลนส์ blue นะฮะ ตอนนี้เราจัด PROMOTION อยู่ที่ 4,000 บาทถ้วนนะครับ ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยแท้นะครับ 100% นะครับ จะมีความคงทนมากกว่านะครับ ตัวกระจายแสงด้านในเนี่ยจะดีกว่านะครับ สว่างมากกว่า แล้วก็ตัว cut off นะฮะจะมีความแข็งแรงคงทนมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัว solenoid ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ความแตกต่างของตัวมอเตอร์เนี่ยมีผลเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะตัวนี้มีหน้าที่ในการยกม่านไฟสูงนะครับ ถ้ามอเตอร์ที่มีขดลวดใหญ่ แล้วก็มีทองแดงเยอะเงี้ยมันจะใช้ทนนะครับ ในส่วนของการรับประกันนะครับ ทุกตัวนะครับรับประกัน 1 ปีเต็มนะฮะพร้อมหลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Hella V2 นะครับหลอดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ความแตกต่างคือตัวหลอดตัวนี้จะเป็นขั้ว D2H นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก 2.5 นิ้วกับ3 นิ้วจะเป็นขั้ว H1 นะครับแบบนี้ แล้วทุกตัวก็จะให้เป็น ballast นะครับรุ่น Popular นะฮะตัวนี้อยู่ที่ 48 วัตต์นะครับ พร้อมเซตเลยนะครับ ประกัน 1 ปีเต็ม